สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee tarot สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในความสัมพันธ์ที่บอกว่าปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ จะเกิดขึ้นไหมสำหรับคนที่รอในเรื่องความรักนะคะ คนที่ไม่เจอความรักสักที ให้มาดูคลิปนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์จะได้เจอกับความรัก ไหมสำหรับชาวธาตุลม ในช่วงตอนนี้ The Magician นะคะ ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดินนะคะ มีความรักเข้ามาเรื่อยๆ The Lover ไพ่คู่รัก สุดท้าย Five of Pentacles ห้าเหรียญ สำหรับเหตุการณ์ในช่วงตอนนี้ชาวธาตุลม อดีตที่ผ่านมาตัวตนของคุณคือ The Magician คือเทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดินสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจน ถ้าเปรียบเสมือนความรัก ความรักเข้ามาเรื่อยๆในช่วงตอนนี้อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามา และก็บางครั้งอาจจะไม่ชัดเจน บางครั้งเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ วาดหวังโครงการในเรื่องของอนาคตที่มันชัดเจน เป็นคนที่เปิดเผยจริงจัง แต่ความรักก็เข้ามาเรื่อยๆ ปุบปับฉับพลัน แล้วก็อยู่ได้ไม่นานในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ขอไพ่ขยาย ในอดีตให้ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม Death คือการจบ ในความสัมพันธ์ในเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาสิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิต คือการจบสิ้นไปแล้ว The World ต่อจากนี้ไปมันจะเป็นโอกาส จะเป็นโอกาสของการเริ่มต้น ความสุขความสมหวังในชีวิตจะเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้ การจบสิ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับทุกปัญหา กับความไม่แน่นอนในชีวิต กับความไม่ชัดเจน กับความลังเล กับคนที่ไม่เอาไหนในชีวิต เจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา เจอแต่คนนิสัยไม่ดีในความสัมพันธ์ที่มันผ่านเข้ามาจบเคลียร์ออกไป ต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ จะได้สมหวังในชีวิตสักที ปาฏิหาริย์ของความรัก ปาฏิหาริย์แห่งความรักจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในเร็วๆนี้สำหรับชาวธาตุลม ไพ่ใบนี้หมายถึงความสุข ความหวัง ความสำเร็จ สิ่งที่ปรารถนาการรอคอย The World คือทุกสิ่งทุกอย่างในความรักในความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาแห่งความรักในช่วงระยะเวลาตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม ถือว่าเป็นโอกาส เป็นโชคสำหรับคุณ เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น และแล้วในช่วงตอนนี้ชีวิตของคุณ The World เอ่อ The Lover ได้เริ่มต้นความรักสักที ได้เจอ ได้เจอคู่รัก ได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน ได้เจอคู่บุญ ไพ่ใบนี้คือได้เจอคู่รักคู่บุญคู่แท้ในความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ ถือว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ในช่วงตอนนี้เป็นอย่างแน่แท้ ขอไพ่ขยายให้ละกันนะคะว่าคนรักของคุณเขาคนนั้นเป็นใครกัน ได้เข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่ดวงคุณเปิดในช่วงตอนนี้แห่งความรักที่มันดีงาม The Sun โอ้ ชาวธาตุลม ดวงคุณจริงๆ The Sun เข้ามาบอกความสุขค่ะ The Sun คือความสุข คือความสมบูรณ์แบบ ความสุข ความสมบูรณ์ คือสมดังใจปรารถนาทุกประการ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่รักคุณ ได้เจอคนที่จริงใจ ได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน สมดังใจปรารถนาทุกประการ The Sun นะคะ Queen of Swords อาจจะได้เจอคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ อืม คนที่มีตำหนิ คนที่เขาเจ้าระเบียบเคร่งครัดก็ได้ เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนจริงจังอะรักแล้วรักจริงอะคนนี้นะคะ รักแล้วรักจริงมาก และจะได้เริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกัน สามไม้เท้า คือการเริ่มต้นการมองชีวิตไปข้างหน้า ที่มั่นคงที่ชัดเจนขึ้น การเดินไปข้างหน้าที่มันมั่นคงที่มันชัดเจนในความสัมพันธ์ที่บอกไป อาจจะเจอพ่อไม้แม่ไม้หรือคนมีตำหนิ หรือคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวในช่วงตอนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์มุ่งมั่นมากนะคะ The Sun ความสุขของคุณเข้ามาแล้ว ความสุขของคุณมันเริ่มก่อตัวมาแล้ว สมหวังอะสมหวังในชีวิตนะคะ สมหวังในชีวิต แล้วมันมั่นคงด้วย มั่นคงในชีวิตในอนาคตที่จะได้เจอสิ่งอะไรที่มันเลวร้าย ให้มันผ่านพ้นไป ให้มันจบ ให้มันเคลียร์ในชีวิตของคุณนะคะ ความไม่สมหวัง ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ การรักที่มันไม่แน่นอนไม่ชัดเจนอะให้มันจบสิ้นไปนะคะ อย่าได้กังวลนะไพ่บอก อย่าได้กังวล อย่าได้มีอะไรติดภายในใจ อย่าได้เกิดความน้อยใจหรือทุกข์ใจหรือความไม่สบายใจ อย่าได้มีความรู้สึกแบบนั้น The Empress เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยงาม ทุกสิ่งทุกอย่างคือความสมบูรณ์แบบรอคุณอยู่ตรงข้างหน้า ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการได้เป็นภรรยาที่ดี การได้เป็นแม่ที่ดีของลูก ได้เป็นภรรยาที่ดีของสามีของครอบครัว The Empress คือความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ในชีวิตน่ะ อืม ความสมบูรณ์ในชีวิตมันรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นไขว่คว้านะคะ จับให้ได้ ความสมบูรณ์มันรอคุณอยู่ และในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงตอนนี้นะคะ Five of Pentacles ห้าเหรียญ อาจจะเป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมยากไปกับคุณก็ได้ มันหมายถึงคนที่ไม่ทิ้งกัน แม้จะเจออุปสรรค แม้จะเจอปัญหา จะเจอความยากลำบากหรือใดๆก็ตาม แต่ก็ไม่ทิ้งกัน จะเดินไปด้วยกันนะคะ ติดสอยห้อยตามกันไปอย่างเงี้ย อืม มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ร่วมต้านนะคะ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่คุณจะได้เจอในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ได้เจอแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องเดินหน้าต่อไป แม้ว่าในหนทางอาจจะไม่ราบเรียบ อาจจะเจอในเรื่องของอุปสรรค เจอในเรื่องของปัญหา แต่เขาก็ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณและก็คนรักในช่วงตอนนี้ ขอไพ่สรุปให้อีกทีและกันนะคะสำหรับคู่รักของชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้ Ten of Swords อุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาความยากความลำบากเข้ามาทดสอบชีวิตคู่ของคุณ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ เห็นไหมคะ Eight of Swords หนึ่งดาบ คุณจะพิชิตปัญหานั้นได้ด้วยตัวคุณ คุณจะผ่านทุกเรื่องราว ผ่านทุกดราม่าในชีวิตไปได้ และก็พิสูจน์ให้เจอว่า ผ่านแล้วชนะแล้ว กับอุปสรรคกับปัญหาที่มันเข้ามาเพื่อทดสอบ ต่อไปนี้คือการเริ่มต้นชีวิตที่ดีงามนะคะ ชีวิตที่ดีงาม ความสำเร็จ ความสุขในชีวิต สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่รอคอย คนที่สมหวังในชีวิต คนที่ตรงลิขิตกับตัวคุณ อืม ถูกใจนะคะ The Sun ก็เข้ามาบอก The Lover The World ทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขที่ปรารถนาจะได้เริ่มต้นที่ดี ความสัมพันธ์ และก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หมายถึงการมองถึงอนาคตที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นโชคเป็นวาสนาสำหรับชาวธาตุลมที่ได้มาเจอกันกับคนรักในช่วงตอนนี้นะคะ ดีค่ะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคนรักให้เพิ่ม คนรักของคุณในตอนนี้เขารู้สึกยังไง โอ้ เขาหนักแน่นจริงจังชัดเจนบอกได้เลย เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับตัวคุณนะคะ Four of Wands สี่ไม้เท้า คือการเริ่มต้นการก่อร่างสร้างครอบครัวเล็กๆ การพูดคุยหรือการมีอะไรที่แบบเจรจานะคะ ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น มั่นหมายจับจองกันมากขึ้น การเริ่มก่อร่างสร้างตัวสร้างครอบครัวไปด้วยกัน มองเห็นในเรื่องของอนาคตที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยการจับมือนะคะ สร้างครอบครัวนั่นเอง จริงจังหนักแน่นชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาก อันนี้คืออารมณ์ความรู้สึกของคนรักที่ไพ่ใบนี้แสดงออกมาและเปิดมาเห็นคือไพ่ใบนี้คือเขามุ่งมั่นมากในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และชัดเจนในความสัมพันธ์ อยากเป็นแบบคู่ชีวิตอะอยู่ด้วยกันไปนานๆประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้สำหรับความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ จะได้รักกันอยู่เป็นคู่กัน The Lover ต่อไปในอนาคต สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ